วันนี้ ร้านซ่อมทำไมก็ได้รับงานมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นรถเบนซ์ เป็นรถเบนซ์รุ่น ดับเบิลยู สองร้อยยี่สิบเอ็ด สองสองหนึ่ง นะครับ ห้ามไปซื้อหวยนะครับ ก็อาการก็คือ จอ onboard จอมอนิเตอร์ ที่เขา ส่งมาซ่อม จอตรงกลาง มันไม่มีอะไรชัดเลย นะครับ เดี๋ยวเราแกะฝาหน้าให้ดูนะครับ นี่นะครับ คือผ่านการซ่อมมาแล้วแหละ เรื่องของเรื่อง แล้วก็มาให้ทางร้านเราแก้ไข โอ้ครับ เป็นงานที่ท้าทายมาก ท้าทายมากครับ เดี๋ยวเราจะรื้อให้ดูนะครับ อ่าฮะ ดึงเข็มออกนะครับ นี่ฮะ เป็นจอแบบว่าดูแล้วเป็นฝ้าเป็นฟางดู ตัวเลขตัวหนังสืออะไรไม่ชัด รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ว่า เทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับ เข็มความเร็ว เข็มความเร็ว อยู่ในเนื้อกระจกนะครับ นี่ อันนี้ไม่มีเข็มนะเนี่ย นี่ เอามือลูบก็ไม่ไม่ไม่ ไม่เคลื่อนไม่อะไรนะครับ เข็มความเร็วอยู่ในเนื้อกระจก โอ้ย คุณพระช่วย เป็นไปได้ยังไง โอ้ครับ รถเยอรมันครับ ก้าวล้ำนำสมัยเทคโนโลยี สุดล้ำครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขจอตรงนี้ให้มันดูดีดูสวยงามขึ้นนะครับ คอยชมนะครับ ตอนนี้ก็ทำการซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ทำหน้าจอสวยใสเงาวาววับวาววับเลยครับ นี่ อลังการงานสร้าง ใสเลยนะครับทีนี้ ตัวเลขกิโลเมตร มีตัวหนังสือบอก audio บอก service บอก setting ตั้งค่าหลายอย่าง จอใหม่รุ่นนี้ พิเศษอย่างเดียวนะครับ มีการปรับแสงอัตโนมัติ เรื่องจริงครับ ถ้าเจออากาศมืดๆมันก็จะมัว มัวเองนะครับ ไม่ต้องตั้งไม่ต้องอะไรเลย จอไมค์มัวเอง โอ้ แปลกดีครับ สว่างเองก็ได้ด้วยครับ รถเบนซ์รุ่น ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง นะครับ ดับเบิลยู สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เอามาซ่อมจอได้แล้วนะครับ รับรองผลงานเนียน เยี่ยมยอด การันตีครับจากร้านซ่อมทำไม จอไม้ปรับแสงได้นะครับ